ขั้นตอนการรับสิทธิ์ใช้งานรับชม Prime Video สำหรับลูกค้าที่สมัครด้วยหมายเลขโทรศัพท์ AIS หนึ่ง หลังจากสมัครแพ็กเกจเสริม Prime Video กับ AIS เรียบร้อยแล้ว จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัครแพ็กเกจ Prime Video โดยกดที่ลิงก์ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส สอง รอสักครู่จนกว่าจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์รับสิทธิ์ Prime Video ที่สมัครผ่าน AIS สาม หากไม่เคยมีสมาชิกบัญชี Amazon มาก่อน ให้กรอกอีเมลที่คุณใช้งานเพื่อสมัครบัญชี Prime Video ใหม่ โดยสามารถสมัครด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้เช่นกันครับ สำหรับการสมัครบัญชี Prime Video ด้วยอีเมล สามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ครับ เลือกที่ใช้อีเมลของคุณแทน จากนั้นตั้งชื่อบัญชี กรอกอีเมล ตั้งรหัสผ่าน แล้วกดที่สร้างบัญชี Amazon ของคุณ จากนั้นนำ โอ ที พี ที่ส่งไปยังอีเมลของคุณมากรอก เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดที่สร้างบัญชี Amazon ครับ รอสักครู่ จากนั้นทำการตรวจสอบตามขั้นตอนที่ Prime Video กำหนด เมื่อรับสิทธิ์สำเร็จแล้วจะได้รับข้อความยืนยันการสมัครสำเร็จ สำหรับการสมัครบัญชี Prime Video ด้วยหมายเลขโทรศัพท์สามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ครับ ตั้งชื่อบัญชี กรอกหมายเลขโทรศัพท์ AIS ที่สมัครบริการ ตั้งรหัสผ่านแล้วกดที่ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์มือถือ จะได้รับ โอ ที พี ทาง เอส เอ็ม เอส กรอก โอ ที พี ที่ได้รับเมื่อกรอกเสร็จแล้วกดที่สร้างบัญชี Amazon ครับ จากนั้นทำการตรวจสอบตามขั้นตอนที่ Prime Video กำหนด เมื่อรับสิทธิ์สำเร็จแล้วจะได้รับข้อความยืนยันการสมัครสำเร็จ สำหรับลูกค้า AIS ที่เคยมีบัญชีหรือสมัครใช้งานกับทาง Prime Video มาแล้ว ให้เลือกที่ลงชื่อเข้าใช้ จากนั้นกรอกอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เคยสมัครบัญชีไว้ กรอกรหัสผ่าน แล้วกดที่การลงชื่อเข้าใช้ รอสักครู่จะได้รับข้อความยืนยันการสมัครสำเร็จ สี่ เมื่อรับสิทธิ์สำเร็จแล้ว เริ่มรับชม Prime Video ได้ทันที เพียงเข้าสู่ระบบง่ายๆ ด้วยสมาร์ทโฟน เว็บไซต์ AIS PlayBox Smart TV Android TV และเครื่องเกมคอนโซลของคุณ พร้อมรับชมได้ สาม อุปกรณ์ในเวลาเดียวกันได้ทันทีครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ